โรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่รู้จักกันในชื่อโรงเรียนนวดวัดโพธิ์เป็นสถาบันที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ตำรับการนวดแผนโบราณวัดโพธิ์ให้กับผู้ที่สนใจมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปัจจุบันมีการพัฒนานำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาผสมผสานกับการนวดแผนโบราณเพื่อให้หมอนวดมีองค์ความรู้ที่ครอบคลุมสามารถนวดบำบัดให้กับผู้มาใช้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมีหลักสูตรเปิดสอนทั้งหลักสูตรระยะสั้นเรียน หกสิบ ชั่วโมงและหลักสูตรสำหรับผู้ต้องการประกอบวิชาชีพที่ต้องเรียนนวดแผนไทยให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเพื่อไปขึ้นทะเบียนเป็นหมอนวดแผนโบราณที่ถูกกฎหมาย
อย่างทางโรงเรียนเราก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ แล้ว หกสิบ ชั่วโมง นวดแก้อาการ นวดฝ่าเท้า แล้วก็นวดแม่และเด็ก แล้วก็ยังมีนวดเกี่ยวกับทำหลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลาย มีหลาย หลายคอร์สอะค่ะ แต่หลักๆจริงๆแล้วอยากให้มาเรียนนวดไทยก่อนนะคะ เป็น เป็น basic เพราะเราจะต้องรู้แนวเส้นแนวกล้ามเนื้อในร่างกายว่ามีอะไรบ้างค่ะ จะได้ได้เรียนต่อยอดแต่ละคอร์สได้อย่างเงี้ยค่ะ จะต้องเรียนเกี่ยวกับเส้นประธานสิบ กายวิภาคก็คือ anatomy ในร่างกายเราอ่ะ มันมีกระดูกกี่ท่อน มีกล้ามเนื้อ จะได้รู้ว่าโรคอะไรที่ห้ามนวด ทำไมต้องเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เราจะต้องรู้อะไรหลายๆอย่าง เรา เราทำงานเกี่ยวกับเชิงสุขภาพของผู้มารับบริการนวดใช่ไหมคะ เราจะต้อง ค่อนข้างเรียนให้เยอะๆนะคะ เพื่อให้แบบไม่เกิดอันตรายต่อผู้ที่มาใช้บริการนะคะ
ปัจจุบันโรงเรียนนวดวัดโพมีหลายสาขาที่อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่สนใจ โดยสามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ วัดโพมัสสะ ดอท คอม ค่ะ นอกจากหลักสูตรนวดวัดโพที่โด่งดังแล้ว ยังมีการเรียนการสอนด้านแพทย์แผนไทย และมีคลินิกแพทย์แผนไทยเชตุพนที่ให้บริการตรวจรักษา ฟื้นฟูและดูแลสุขภาพ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และตำรับยาแผนโบราณต่างๆ ที่สืบทอดจากภูมิปัญญาบรรพบุรุษ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนายาสมุนไพรในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคในยุคปัจจุบันมากขึ้น เช่นยาผงสมุนไพรพอกเข่าข้อ สำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดบวมอักเสบตามข้อต่างๆ ก็มีการพัฒนาเป็นแบบครีมพอกเพื่อความสะดวกของผู้ใช้งาน
ก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี่ยของเดิมเนี่ยนะคะก็จะเป็นใช้เป็นยาผงเอามาผสมกันนะคะแล้วก็เวลาที่จะใช้เราก็ผสมน้ำ นะคะเอาไปผสมน้ำแล้วก็ก็คือเอาไปพอกบริเวณที่ปวดในการทดลองใช้ก็คือมีความรู้สึกว่าคิดว่ามันมีความยุ่งยากกับผู้ที่ใช้ก็คือพอกแล้วต้องนั่งทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอาจจะทำให้ความเบื่อหน่ายรำคาญได้นะคะก็เลยมีการคิดค้นรูปแบบเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นอยู่ในรูปแบบครีม ซึ่งไม่ต้องไปผสมให้ยุ่งยากเปิดหลอดเปิดกระปุกมาใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ใช้เสร็จสามารถเดินไปที่ไหนก็ได้จนกว่าเขาจะแห้งแห้งเสร็จเราก็สามารถลอกทิ้งได้เลยค่ะ
สำหรับผู้ที่ต้องการขอคำปรึกษาด้านสุขภาพและรับการรักษาที่คลินิกแพทย์แผนไทยเชตุพน สามารถโทรศัพท์สอบถามและนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สี่ สอง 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 หนึ่ง ค่ะ แต่ถ้าใครกำลังมองหาที่เที่ยวที่ได้ความรู้เรื่องสมุนไพรและการปลูกผักปลอดสาร สามารถไปเที่ยวที่ฟาร์มเชตวันที่จังหวัดนครปฐมได้ค่ะที่นี่เป็นโรงเรียนและที่พักของผู้ที่มาเรียนนวดแผนโบราณวัดโพ แต่ริเริ่มปลูกผักปลอดสารเพื่อปรุงอาหารให้กับผู้ที่มาเรียน จนเมื่อมีผลผลิตมากขึ้น จึงนำผลิตภัณฑ์ผักปลอดสารออกจำหน่าย ภายใต้แบรนด์เชตวันฟาร์ม และเปิดฟาร์มให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ด้านเกษตรและสมุนไพร มีกิจกรรมมากมาย เช่นเรียนรู้การปลูกผักและสมุนไพรแบบปลอดสาร เรียนรู้การทำยาสมุนไพร เยี่ยมชมฟาร์มและเก็บผักสดๆด้วยตัวเองเลือกซื้อผักปลอดสารและผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เช่นคุกกี้ธัญพืชที่ไม่มีส่วนผสมของไข่ เนย มาการีน หรือสาเกทอด อาหารว่างเพื่อสุขภาพ
ท่านใดที่เป็นคนรักสุขภาพ อยากจะเรียนรู้เรื่องของการปลูกผัก และก็พวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราก็มีสอนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะสำหรับเด็กๆค่ะ ให้เรียนรู้เรื่องของไอ้พืชผักต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมตามฤดูกาลค่ะ ก็เรียนรู้การปลูกข้าวค่ะ จะเรียนรู้เรื่องของการทำยาสมุนไพร ที่เราสามารถใช้ได้ค่ะ
ฟาร์มเชตวันเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันค่ะ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ฟาร์มเชตวันนวดวัดโพธิ์ค่ะ สินชัยพงษ์พาณิชย์ถ่ายภาพ ณัฐการเลิศวุฒิโสพล รายงาน